เอาเครื่องมาส่งที่ไหนนะเนี่ย
พาน พาน
อ๋อเชียงรายเชียงรายอำเภอพานเนาะ เอาไม้สักไม้สักรางยาว5 เมตรครับ เจ้าของเลื่อยกำลังพิจารณาอยู่ <laughs> ว่าจะโอเคไหมแต่ว่าเลื่อยมาแล้วโอเคแล้วฟันใช้ฟันถี่เนาะ เจ้าของเลื่อยกำลังลอง ว่าจะโอเคไหม เร็วกว่าก็ได้ เร็วได้อยู่ เออ เออ ใช้เครื่องครับ พานอำเภอพาน
อำเภอพาน
จังหวัดเชียงรายเนาะ
เชียงรายนะ
โอ้มาไกลมาไกล
ไกล
เลื่อยไม้สักครับไม้สักแกโน่นจะทำฝ้าเพดาน
ภาคเหนือครับออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนือเนี่ยไม้สักทั้งนั้นเลยนู่น เลื่อยฝ้าระแนง ใช้เป๊กลมยิงอย่างเดียวเลยอะ
เจ้าเลยเฮ้ยโทษมาเรื่อยมัน
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ได้
หมุนขึ้นหนึ่งรอบครับ หมุนมาหน้าเลยโอเคพอ เอาไม้ออกก่อน เอาดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย
ดูหน้าไม้
โอเค ชอบชอบ